บทที่ 12 เอลินอร์ คุณยังคงเหมือนเดิม และเพื่อความลับยังคงเป็นความลับ จะต้องไม่มีสตรีใดเข้าใกล้ความลับนั่น เฮนรี่ที่ 4 ไม่มีคมดาบใดจะเชือดเฉือนได้ดีไปกว่า คมแห่งลิ้นลม ซิมเบลีน เมื่อผมมาถึงบ้านหลังนั้น มอลลี่เป็นคนเปิดประตูให้กับผม และบอกว่า คุณเอลีนอร์รอคุณอยู่ที่ห้องรับแขกค่ะ จากนั้นก็เชิญผมเข้าไปข้างใน มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกกลัว ผมจึงรีบเดินตามเข้าไปในห้องนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อมองเห็นบ้านหลังใหญ่โต และภายในห้องที่โอ่โถงงดงามด้วยพื้นแบบโบราณ มีไม้แกะสลักประดับไปทั่ว พร้อมกับเครื่องทองสำริดที่งดงาม สิ่งเหล่านั้นเหมือนกำลังแสดงตัวเองให้ปรากฏต่อหน้าผมเป็นครั้งแรก ผมวางมือลงไปที่ประตูห้องและเงี่ยหูฟัง หากแต่ทุกอย่างช่างเงียบสนิท ผมจึงค่อยๆดึงประตูนั้นเปิดออก แล้วเลิกม่านผ้าซาตินหนาหนักนั่นขึ้น แขวนไว้ก่อนจะมองเข้าไปภายในห้องนั้น แล้วภาพนั้นก็ปรากฏต่อคลองจักษุในทันที ที่ตรงนั้นที่เป็นเหมือนกับลำแสงสาดส่องเข้ามายังร่างอันโดดเดี่ยวนั่น มองเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ภายในห้องที่แวววาวไปด้วยหินอ่อน ดูเป็นห้องที่สวยงามยิ่งนัก ผมมองเห็นเอลีนอร์นั่งอยู่ที่นั่น ใกล้กันกับรูปปั้นแกะสลักของเทวทูตที่อยู่ไม่ห่างจากกรอบหน้าต่างนั่น เธอช่าง งดงามเหลือเกิน เธอนั่งนิ่งไม่ไหวติง สองมือที่เกาะกุมกันอยู่เหมือนกำลังสวดอ้อนวอนอยู่ในความเงียบ ไร้การเคลื่อนไหวและดูสิ้นหวังอยู่กับชะตากรรมที่ยังไม่แน่นอนนั่น และภาพนั้นก็ตรึงผมเอาไว้เช่นกัน มันทำให้ผมไม่อาจจะเคลื่อนไหวตัวเองได้เป็นครู่ และจมดิ่งอยู่ในความงดงามที่เหมือนภาพฝันนั่น ก่อนที่จะยกมือขึ้นจับม่านและลังเลว่าควรจะก้าวต่อไปหรือเดินถอยหลังออกมาดี แต่แล้วจู่ๆเธอก็เคลื่อนไหวตัวเองอย่างรุนแรง ลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ก่อนจะก้าวออกมาหาผมอย่างดีใจ คุณลีเวนเวิร์ด ผมพูดขึ้นอย่างตะกุกตะกัก เธอหยุดนิ่งอยู่กับที่เมื่อได้ยินเสียงผมเรียกชื่อเธอ ก่อนจะยกมือขึ้นปิดใบหน้าไว้ ราวกับว่าชื่อของเธอนั้นทำให้เธอระลึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจำ เกิดอะไรขึ้นครับ ผมถามต่อ มือของเธอตกลงข้างลำตัวอย่างอ่อนแรง พูดขึ้นว่า คุณไม่รู้หรือคะ พวกเขาเริ่มที่จะพูดถึงดิฉันกันแล้ว เธอหยุดเหมือนคำพูดนั้นกำลังจุกอยู่ที่ลำคอของเธอ จนไม่อาจจะพูดต่อไปได้ ก่อนจะรวบรวมพลังและพูดขึ้นอีกว่า อ่านนี่สิ เธอชี้มือไปที่หนังสือพิมพ์ที่นอนอยู่บนพื้นแทบเท้าเธอนั่น ผมก้มตัวลงไปมองสิ่งนั้น แล้วรับรู้ได้ในแวบแรกที่เห็นว่านั่นคือหนังสือพิมพ์ฉบับเย็นวันนั้น และเมื่อหยิบมันขึ้นมาอ่าน ก็ต้องพบเข้ากับข้อความที่น่าตกใจในหนังสือพิมพ์ฉบับนั้น เหตุฆาตกรรมลีเวนเวิร์ดเหตุการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับคดีลึกลับ การฆาตกรรมชายเจ้าของบ้านที่ดูเหมือนว่าผู้ต้องสงสัยจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านหลังนั้น หญิงสาวที่สวยที่สุดในเมืองนิวยอร์ก ประวัติที่ผ่านมาของนางสาวเอลีนอร์ ลีเวนเวิร์ด ผมเตรียมตัวเองมาตลอดเพื่อเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังหวั่นไหวและยืนได้อย่างไม่มั่นคงนัก หนังสือพิมพ์เล่มนั้นหลุดจากมือของผมตกลงพื้น ในขณะที่ตัวเองยังคงยืนอยู่ต่อหน้าเธอ เนิ่นนานและไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเธอ มันหมายความว่าอย่างไรคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงอันแหบพร่าและย้ำคำถามเดิมที่ว่า มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่คะ เธอจ้องมองมายังผม หากแต่ผมทำได้เพียงแต่ส่ายหน้าไปมาและจนด้วยคำพูด พวกเขากล่าวหาดิฉัน อะไรกัน ฉัน เธอพูดเหมือนพึมพำก่อนที่จะเริ่มมีอารมณ์รุนแรงขึ้น สองมือเริ่มกำเข้าหากันแน่น เสียงที่สั่นพร่าพร่ำพูดต่อไป ใครกันจะอยากนอนให้คนอื่นเหยียบย่ำ ถ้าฉันเพียงแต่รู้ว่าเขาจะมีอันตรายอย่างนั้น ฉันคงจะยอมเอาชีวิตเขาแลกด้วยซ้ำ โธ่ นี่มันไม่ใช่แค่คำใส่ร้ายป้ายสีทั่วๆไป มันทำให้ดิฉันเจ็บปวดอย่างกับถูกมีดกรีดเข้าไปข้างในหัวใจเลยทีเดียว ผมพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่แสดงความเห็นอกเห็นใจที่มากจนเกินไป จนกว่าผมจะแน่ใจว่าเธอนั้นบริสุทธิ์จริงๆ เมื่อสงบสติอารมณ์ของตัวเองได้มากพอ ผมจึงพูดกับเธอออกไปว่า ดูเหมือนว่านี่จะทำให้คุณแปลกใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ คุณลีเวนเวิร์ด ผมนึกว่าคุณเองคงพอที่จะคาดเดาได้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นซะอีก และมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เราที่จะคิดสงสัยไปต่างๆนานา โดยเฉพาะการที่คุณนิ่งเงียบไม่ตอบข้อซักถามของตำรวจ แต่ว่า ผมรีบยกมือขึ้นห้ามและพูดต่อไปว่า เมื่อคุณต่อต้านเจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพในเรื่องการให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระดาษที่น่าสงสัยนั่น ถึงตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะเปล่งคำพูดออกมา แต่ก็ต้องบังคับตัวเองให้พูดต่อไป และการที่คุณปฏิเสธที่จะให้การต่อคุณกริสเรื่องที่ว่าคุณได้กุญแจมาไว้ในครอบครองได้อย่างไร เธอหันกลับมามองผมด้วยสายตาที่เจ็บปวดและเหมือนว่าคำพูดที่ผมได้พูดออกไปนั้นมันช่างหนักหนาเสียเหลือเกินสำหรับเธอ อย่าค่ะ เธอพูดเหมือนกระซิบก่อนจะมองไปรอบๆห้อง อย่าพูดอะไรต่อไปเลยค่ะ บางครั้งที่ฉันก็คิดว่ากำแพงมันมีหูและกำลังเงี่ยหูฟังอยู่ในเงามืด ถ้าเช่นนั้นคุณคงหวังที่จะเก็บสิ่งที่คุณรู้ไว้ให้เป็นความลับต่อไปอย่างนั้นหรือครับ เธอเงียบไม่ตอบอะไร คุณลีเวนเวิร์ดครับ ผมพูดต่อ ผมเกรงว่าคุณอาจจะยังไม่เข้าใจสถานะของตัวเองอยู่ในขณะนี้ แต่คุณลองพิจารณาโดยเอาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นสักครู่ แล้วดูว่าคุณเห็นหรือไม่ว่ามันจำเป็นแค่ไหนที่คุณควรจะอธิบาย แต่ดิฉันไม่สามารถอธิบายได้ เธอพูดขัดขึ้นเสียงแผ่วเบา ไม่ได้หรือ ผมพูดขึ้น และไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำเสียงหรือคำพูดนั้นของผมที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนผมกำลังทำร้ายเธอ โธ่ เธอร้องขึ้นและก้าวถอยหลังห่างออกไป หรือว่าคุณเองก็สงสัยในตัวดิฉันด้วยเหมือนกัน ดิฉันนึกว่าคุณ เธอหยุดพูดก่อนจะพูดต่อไปว่า ดิฉันไม่ได้คิดฝันไว้ว่าตัวเองจะ แล้วก็หยุดพูดอีกครั้ง แต่แล้วจู่ๆร่างทั้งร่างนั้นก็สั่นสะท้าน เข้าใจล่ะ คุณคงจะไม่ได้ไว้ใจดิฉันตั้งแต่แรกแล้ว เพราะหลักฐานที่ดูเหมือนว่าจะชี้มาที่ดิฉัน มันออกจะดูชัดเจนจนเกินไป ตอนนี้ดูเหมือนเธอจะจมดิ่งลงสู่ความรู้สึกสิ้นหวัง ดิฉันคงจะถูกทอดทิ้งเพียงเท่านี้ เธอบ่นพึมพำต่อไป คำอุทธรณ์ของเธอบาดลึกลงไปในหัวใจของผม ผมได้แต่ทอดถอนใจและพูดขึ้นว่า คุณลีเวนเวิร์ด ผมเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ผมไม่อาจที่จะเห็นคุณเป็นทุกข์ใจแบบนี้ได้ ถ้าเพียงแต่คุณจะบอกว่าคุณบริสุทธิ์ ผมก็จะเชื่อคุณโดยไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น เธอก้าวเข้ามาประชิดตัวผมและพูดขึ้นว่า มองหน้าดิฉันสิคะ คุณคิดว่าคนอย่างดิฉันจะทำความผิดเช่นนั้นหรือ ผมทำได้เพียงส่ายศีรษะไปมาช้าๆ แต่แล้วเธอกลับพูดต่อไปว่า คุณต้องการหลักฐานที่มากกว่านี้สินะคะ ว่าแล้วเธอก็รีบเดินตรงไปที่ประตู มาสิคะ ตามดิฉันมาค่ะ เธอหันมาพูดกับผม ผมรีบพุ่งร่างตามเธอไปยังห้องอีกห้องหนึ่ง แต่เมื่อเข้าไปถึงห้องนั้น เธอกลับเดินต่อไปจนถึงห้องโถง แล้วผมลังเลเล็กน้อย เดินต่อไปจนถึงเชิงบันได ซึ่งเธอเดินขึ้นไปเกือบครึ่งทางแล้ว ผมยังคงเดินตามเธอต่อไป และในที่สุดก็มาถึงประตูห้องนอนของคุณลุงของเธอ มาค่ะ เธอพูดขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่สงบลง และเอื้อมมือไปเปิดประตูเดินเข้าไป ผมเดินตามเธอไปอย่างช้าๆ เข้าไปในห้องของผู้ตายที่ไร้แสงสว่าง แต่ตรงปลายสุดของห้องนั้น มีตะเกียงที่จุดไฟไว้อยู่ และให้แสงสว่างวับวาบพลิ้วไหว ผมมองเห็นเธอคุกเข่าลงที่ข้างเตียงของชายที่ถูกฆาตกรรม ร่างที่ถูกคลุมไว้ด้วยผ้าผืนหนาตลอดทั่วทั้งร่าง ก้มศีรษะของเธอให้กับเขาและวางมือข้างหนึ่งไว้ที่หน้าอกของเขาและพูดขึ้นว่า คุณบอกว่าถ้าดิฉันบอกว่าดิฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณก็จะเชื่อดิฉัน เธอเงยหน้าขึ้นมาและพูดต่อ ถ้าเช่นนั้นโปรดดูนี่สิคะ ว่าแล้วเธอก็เอียงหน้าลงซบเข้ากับหน้าผากซีดๆของผู้มีพระคุณของเธอ จุมพิตริมฝีปากเย็นชื่นนั้นอย่างแผ่วเบาและเจ็บปวด ก่อนจะลุกขึ้นและพูดว่า ดิฉันจะทำเช่นนั้นได้หรือ หากว่าดิฉันเป็นคนฆ่าเขา จากนั้นเธอก็คุกเข่าลงอีกครั้ง กอดไปทั่วทั้งร่างที่ไร้วิญญาณนั่น และมองมาที่ผม ไม่มีคำใดที่ผมจะอธิบายได้ ไม่มีเลย มีคำพูดสมัยโบราณที่บอกไว้ว่า ร่างของคนตายจะหลั่งเลือดออกมา ถ้าคนที่ฆ่าเขามาสัมผัสถูกตัวเขา ก็แล้วสิ่งนั้นเกิดขึ้นที่นี่หรือคะ ถ้าดิฉันในฐานะลูกสาวของเขา ลูกสาวที่รักของเขา และเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์มากมายจากเขา ทั้งอัญมณีมากมาย อ้อมกอด และจุมพิตที่อบอุ่นจากเขาที่เปรียบเหมือนพ่อของดิฉัน ฉะนั้นแล้วพวกเขายังจะกล่าวหาดิฉันอีกหรือคะ แบบนี้แล้วทำไมร่างนี้ถึงไม่โกรธแค้นดิฉัน และไม่ขับไล่ดิฉันให้ออกไปซะ ผมพูดอะไรไม่ออก รู้สึกเหมือนลิ้นของตัวเอง ลืมว่าจะต้องทำหน้าที่อะไรอย่างไร พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่บนสวรรค์ เธอยังคงพูดต่อไป ท่านผู้ทรงรักความยุติธรรม และเกลียดชังอาชญากรรมที่ชั่วร้าย ได้โปรดรับฟังคำของดิฉันด้วยเถิด ถ้าหากดิฉันกระทำหรือคิดด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ที่จะนำความตายมาสู่ร่างที่ไร้วิญญาณนี่ ถ้าดิฉันมีความผิดจริง ขอให้ดิฉันตกตายไปตามร่างนี้ ขอให้ศีรษะที่เต็มไปด้วยความผิดนี้ จงไม่มีวันเงยหน้าขึ้นมาได้อีกเลย ผมนิ่งเงียบและพูดอะไรไม่ออกอยู่เป็นนานสองนาน ก่อนที่ความรู้สึกมากมายจะถาโถมเข้าสู่จิตใจของผม และค่อยๆโน้มตัวลงไปเกาะกุมเธอเอาไว้ ตอนนี้คุณคงไม่เชื่อใช่ไหมคะ ว่าดิฉันจะทำเรื่องเลวร้ายเช่นนั้นได้ เธอพูดเหมือนเสียงกระซิบ และดูเหมือนดวงหน้านั้นจะสงบลงได้บ้าง ผมมองสบตาเธอ ค่อยๆกุมมือของเธอไปวางไว้ที่อกของผู้ตายอย่างช้าๆและนุ่มนวลแผ่วเบา แล้วเธอก็ก้มศีรษะของเธอช้าๆให้กับร่างร่างนั้น พูดขึ้นด้วยเสียงเหมือนกระซิบว่า ต่อให้ต้องต่อสู้หนักหนาแค่ไหนต่อไป แต่ที่ตรงนี้ยังมีใครคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวของดิฉัน ไม่ว่าทางข้างหน้าจะมืดมนเพียงใด